เบอร์ 062 567 6221 นะครับ เปิดบริการรับทับจริงครับตัวนี้
พี่เป้ พี่เป้เวลาทับเนี่ยเอาตัวเมียไปบ้านหรือแล้วขนตัวผู้ขึ้นรถไป
ขนตัวผู้ไปให้ถึงบ้านเลยนะครับ
อ๋อเอาดี
เรียกใช้บริการได้นะครับ ตัวนี้นะครับ
เอาดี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 
เป็นทายาทของเจ้าซันยโสนะครับ ส่วนแม่คือลูกสาวคิงแดงนะครับ ตัวนี้นะครับ ปัจจุบันนี้เมื่อเช้าเสียเป้ผมดูลูกเกิดแล้วนะจอร์จ
เหรอ
ให้ลูกใช้ได้ด้วยให้ลูกใบโตดีด้วยครับ
เราถึงบอกว่าข้อวัวนะให้ดูมันที่การให้ลูกนะ
ใช่ใช่นั่นแหละคือตัวชี้วัดเลยครับ ว่าจะดีไม่ดีคือการให้ลูกนะครับ
ส่วนราคาทับก็คือตามระยะทางเริ่มต้น 1,000 บาทตามระยะทางใกล้ไกลถ้าบ้านใกล้กันก็ 1,000 ไกลหน่อยก็ตามระยะทางใช่ไหมพี่เป้เนาะว่าการคุยกันง่ายพี่เป้คุยง่ายค่ะตามระยะทาง
ใช่ไหมเสียเป้ ใครสนใจอยากทับจริงใช้บริการจริงผสมเทียมไม่ติดหรืออยากจะ
คือทุกกรณีแหละ
ใช่ครับ
นะคะบางทีวัวเราซื้อมาใหม่ไม่รู้ผสมเทียมไปเที่ยวสองเที่ยวไปติดก็ทับจริงมาเผลอเที่ยวเดียวติด
เออ ครับเนี่ยและพ่อพันธุ์เป็นพ่อพันธุ์อินโดบราซิลด้วยใครสนใจก็ติดต่อที่เสียเป้ได้เลยครับเดินไปสอบถามที่เต็นท์ได้เลยครับ
ค่ะขอเบอร์ได้เลยนะขอเบอร์พี่เป้ได้เลยนะคะ
บริการถึงที่นะครับ
วันนี้วัวเราอาจจะไม่ได้ใช้บริการเราขอเบอร์ไปเก็บไว้ก่อน
ใช่ใช่ครับ
นะเดี๋ยวต่อไปวัวเราเป็นสัตว์เราจะใช้